ความธรรมดาที่เป็นธรรมดา จะให้ทุกคนมารักเราไม่ได้หรอก มีคนรักก็มีคนเกลียดเป็นธรรมดา จะให้สบายไปทุกเรื่องไม่ได้หรอก มีสบายก็มีลำบากเป็นธรรมดา จะให้ชนะไปทุกครั้งก็ไม่ได้หรอก มีชนะบ้างมีแพ้บ้างเป็นธรรมดา จะให้อารมณ์ดีตลอดเวลาไม่ได้หรอก มีดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นธรรมดา จะให้เข้มแข็งตลอดเวลาไม่ได้หรอก มีเข้มแข็งบ้าง มีอ่อนแอบ้างเป็นธรรมดา จะให้มีความสุขตลอดกาลไม่ได้หรอก มีสุขบ้าง มีทุกข์บ้างเป็นธรรมดา เหรียญไม่ได้มีเพียงด้านเดียว ลูกเต๋าไม่ได้มีเพียงด้านที่เราเห็น แต่เรื่องก็ไม่ได้มีแต่มุมที่เราอยากมอง ชีวิตที่ธรรมดาคือชีวิตที่มีความเป็นปกติ และใช้ชีวิตที่ปกติ ย่อมจะมีพลิกคว่ำพลิกหงาย จะไม่คว่ำตลอดไป แต่ก็จะไม่หงายตลอดกาล มันเป็นเรื่องธรรมดาในความปกติ และเป็นเรื่องปกติในความธรรมดา